ห้า เรื่องที่ควรรู้ก่อนเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ อีกหลายคนกำลังลังเลว่าจะเปลี่ยนเลขเบอร์โทรศัพท์ดีไหม หลังจากมีคนทักว่าเลขไม่ดีเลขไม่เฮง เลขเคราะห์ร้ายและอื่นๆ ผมเคยได้ยินเรื่องนี้เมื่อสักสี่ปีที่แล้ว และได้ทดลองเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ด้วยตัวเอง รวมถึงสอบถามนั่งคุยกับผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์นี้ ที่ไม่ได้เงินจากผมแม้แต่บาทเดียว ฉะนั้น ข้อมูลที่เขาแลกเปลี่ยนกับผมจึงอยู่บนพื้นฐานของวิทยาทาน ไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ต่อไปนี้คือข้อสรุป ห้า เรื่องที่ผมรวบรวมและสรุปมาให้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อ่าน ก่อนจะตัดสินใจว่าควรจะเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ดีหรือไม่ การดูเบอร์โทรก็เหมือนการดูลายมือหรือทำนายดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิด คือมันมีศาสตร์ที่ใช้อ่านตัวเลขทำนายนิสัยใจคอบอกร่องรอยของอดีตปัจจุบันถึงอนาคตได้คร่าวๆ ประมาณหนึ่งแต่ความแม่นยำจะมากหรือน้อย ขึ้นกับความสามารถของผู้ดูว่าจะมีความชำนาญในการวิเคราะห์หรืออ่านตัวเลขมากแค่ไหน รวมทั้งความแม่นยำจะลดลงเรื่อยๆตามลำดับจากอดีตและปัจจุบันที่มักจะแม่นมากเพราะมันเกิดขึ้นแล้ว มีร่องรอยให้เห็นง่ายถึงอนาคตที่ดูยากความแม่นยำต่ำเพราะมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ตามการเลือกกระทำหรือกรรมใหม่ย้ำว่าผมไม่ใช้คำว่าแก้กรรมนะครับเพราะกรรมที่ทำไปแล้วมันรื้อมาแก้ไม่ได้ แต่เราทำกรรมใหม่ที่ดีกว่าเพื่อเปลี่ยนทิศทางชีวิตเราใหม่ให้ดีกว่าเดิมได้ครับ ซึ่งสิ่งนี้โหราศาสตร์บอกไม่ได้ครับว่าเราจะทำหรือเปล่า ตัวเลขไม่ได้มีผลกับชะตาชีวิตเราไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหรือแย่ลง แต่กรรมของเราแต่ละคนต่างหากที่มีผลกับตัวเลขอันนี้แปลไทยเป็นไทยให้อีกทีว่า เพราะเราเคยทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเพราะนิสัยใจคอเราเป็นอย่างไร ก็จะดึงดูดชักนำให้เราได้เลขชุดหนึ่งมาเป็นเลขเบอร์โทรประจำตัว ยกตัวอย่างรถ บี เอ็ม Series เจ็ดคันละเจ็ดล้านกว่าไม่ได้ทำให้ใครมีเงินหรือฐานะดีขึ้นได้ แต่คุณต้องมีเงินมีฐานะดีก่อนประมาณหนึ่ง ถึงจะมีรถรุ่นนี้ได้พอจะนึกออกไหมครับ ฉะนั้นไม่มีเบอร์โทรที่เปลี่ยนแล้วทำให้ใครรวย แต่ถ้าเขามีบุญเก่ามีกรรมปัจจุบันที่กำลังจะส่งผลให้เขารวย ต่อให้เขาหลับตาหยิบเบอร์โทร เขาก็จะหยิบเบอร์ที่เหมาะกับชะตาของเขาเอง ถ้าเบอร์โทรที่หยิบมามันไม่เหมาะกับตัวเขา เขาก็จะไม่ชอบเบอร์นั้นแล้วก็ไม่เอาไม่เปลี่ยนหรืออยากเปลี่ยนก็อาจจะไม่สำเร็จเช่น ซิมนั้นหมดอายุไปแล้วมีคนเอาไปแล้วและอื่นๆ ถ้าคิดจะเปลี่ยนเลขสวยกับเลขดีไม่เหมือนกันนะครับ เบอร์โทรบางเบอร์เลขเรียงกันสวยเชียว แต่อ่านค่าออกมาแล้วอาจจะติดลบมหาศาล ฉะนั้น การเปลี่ยนเบอร์โทรไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงเพื่อเลือกเลขสวยแต่อย่างใด เลขราคาถูกๆแต่ความหมายดีก็มีครับที่สำคัญเลขดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับมันขึ้นกับอาชีพของคุณ หรือจุดอ่อนจุดแข็งในตัวที่คุณอยากปรับย้ำว่าไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงเพื่อเบอร์สวยนะ ความลึกซึ้งของศาสตร์เรื่องตัวเลขมันมีหลายระดับตั้งแต่ระดับหยาบๆเช่นผลรวมตัวเลข ซึ่งเทียบเท่าได้กับการทายว่าคนที่เกิดวันจันทร์อังคารถึงวันอาทิตย์ชีวิตจะเป็นยังไง ลองนึกภาพว่าคนเกิดวันจันทร์ในโลกนี้มีกี่คน แล้วคุณว่ามันเป็นไปได้ไหม ที่ชีวิตทุกคนที่เกิดวันแต่ละวันจะเหมือนกันหมด นั่นแหละคือโอกาสความแม่นของการทายจากผลรวม สุดท้ายคือถ้าเปลี่ยนเบอร์โทรแต่ไม่เปลี่ยนนิสัย วิถีการใช้ชีวิตยังสร้างกรรมเดิมๆไม่ทำทาน ไม่มีศีลไม่มีสติไม่มีความเพียรในหน้าที่การงาน ก็ยากที่ชีวิตจะเปลี่ยนครับ ซื้อเบอร์ดีแค่ไหนก็ไม่ช่วยอะไร เหมือนตอนนี้หลายคนฮิตไปเปลี่ยนชื่อ ผมก็อยากบอกแบบเดียวกันว่า เปลี่ยนชื่อแล้วต้องเปลี่ยนการใช้ชีวิตด้วย ถ้ายังทำตัวเหมือนเดิมขี้เกียจเหมือนเดิมผิดศีลห้า เป็นนิดคิดแต่เรื่องชั่วๆเหมือนเดิมแล้วคิดว่าเบอร์โทรหรือชื่อใหม่จะช่วยอะไรได้ขอบอกว่ายากครับ ผมคงไม่ชี้นำว่าควรหรือไม่ควรเปลี่ยนเพราะมันเหมือนกับบอกว่า ควรจะลาออกจากงานประจำไปทำธุรกิจของตัวเองดีไหม มันเป็นเรื่องความชอบความถนัดเฉพาะบุคคลครับ แต่โดยความเห็นส่วนตัวผมว่าควรเปลี่ยนกรรมปัจจุบันของตัวเองให้ดีขึ้นก่อน แล้วถึงเวลาคุณอาจจะมีเหตุให้นึกอยากเปลี่ยนเบอร์เอง แล้วถ้าเทียบกับเรื่องชื่อ ซึ่งพ่อแม่ให้เรามาแต่เกิดผมว่าเรื่องเบอร์โทรเป็นเรื่องที่เปลี่ยนง่ายกว่าเยอะ ใครที่อยากรู้ว่าผมคุยกับผู้เชี่ยวชาญคนไหน ไปที่ Facebook ผมแล้วหลังไมค์มาก็แล้วกันจะบอกให้ สุขสันต์วันที่มือถือเรายังรับสายเข้าโทรออกติดก็แล้วกันนะครับ